เมนูเช้านี้ ต้มปลานิลเด้อพี่น้อง เอาขึ้นมาจากกระสังเด้อ ตัวละ 3 โลกว่าครับ ต้มแซ่บๆ ครับ น้ำฟดอัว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 เด้อพี่น้อง นี่ครับ ต้มปลานิลใหญ่ครับ ต้มปลานิลสูตรบ้านๆ เด้อพี่น้อง ใส่ใบขาม หอมไปแปดบ้านเก้าบ้านเด้อพี่น้องเด้อ นี่ครับ นี่ครับ ต้มปลานิลสูตรบ้านๆ เด้อพี่น้อง ต้มใส่ใบขาม หัวตะไคร้ หัวข่าเด้อพี่น้อง นี่ครับ อัวๆ กันเลยครับ ตัวละ 3 โลกว่าครับ ตัวนี้เอาขึ้นมาจากกระสัง มันนอกน้ำครับ เมื่อวานนี้ครับ ครับ นี่ครับ ต้มแบบบ้านๆ น้ำซุปแซ่บๆ นี่ครับ ต้มแซ่บหัวปลานิลครับผม แบบบ้านๆ กันเลยครับ น้ำฟดอัวอัวอัวเด้อพี่น้อง ต้มสุกๆ ครับ นี่ครับ เพราะว่าปลานิลเลี้ยงกินหัวอาหารมันจะคาวแน่ครับ แต่ว่านี่ก็แซ่บรสเด็ดเหมือนกันครับ ปรีชาต้มเองเด้อครับเด้อ นี่ครับ ใครอยากก็มาครับ มา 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 เดี๋ยวครับ สำหรับคลิปนี้ไว้ส่ำนี้ก่อนเด้อครับ สวัสดีครับ